เป็นเรื่องแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเต็มไปด้วยคำว่าคริปโตตายแล้ว เจ๊งกันหมดแล้ว ใครบอกจะขึ้นนะฮะ หลายคนยอมแล้วในตอนนี้นะรวมถึงราคาบิตคอยน์ตอนนี้อยู่ในจุด หลังจาก halving มา 500 วัน ซึ่งสถิติมันบอกเอาไว้ว่าบิตคอยน์จะจบรอบหลังจาก halving ราวๆ500 วันพอดีฮะ และจุดนั้นก็คือจุดนี้พอดี ก็ไม่แปลกอะไรที่หลายคนจะยอมจำนนแล้ว หลายคนมองว่าจบแล้วเพื่อนแยกย้ายนะฮะ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รายใหญ่อยากจะให้เราคิดหรือเปล่า หรือว่าจุดนี้จุดที่คนกลัวมากๆ จุดที่คนยอมออกแล้ว มันคือหลุมหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราไปว่ากันนะครับ คือตอนนี้ในตลาดเนี่ยหลายคนก็เหนื่อยเนาะหลายคนก็เบื่อมากๆนะครับ หลายคนรู้สึกว่าหมดหวังแล้วในณขณะนี้นะครับ เอาคอยเละเทะมีแต่บิตคอยน์ที่ขึ้นนะครับในณขณะนี้เนาะแล้วก็คนมองว่าบิตคอยน์ที่ไม่ผ่าน120,000สักที จริงๆก็ผ่าน120,000แหละ แต่หมายถึงว่าไม่ได้ไปไหนสักทีนะฮะอยู่ติดอยู่กับประมาณ120,000มานานแล้ว หลายคนบอกว่าจุดนี้จบแล้วนะครับแล้วก็มองว่าน่าจะเป็นดอยแล้ว หรือว่าเป็นจุดที่ 4 year cycle มันมาถึงแล้วนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยที่หลายๆคนจะยอมจำนนในตอนนี้เนาะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยเสมอมาเนาะถ้าเราไม่ได้เปรียบเทียบกับตัว 4 year cycle นะฮะเราเปรียบเทียบกับ sentiment ตลาด ตอนนี้หลายคนเบื่อแล้ว ตอนนี้หลายคนไม่ไหวแล้ว จุดนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่เป็นหลุมเสมอๆนะไม่ว่าจะเป็น คือผมว่าในช่วงที่มันขึ้นมาจาก 15,000 จนมาถึง120,000เนี่ย หลาย ๆ ครั้งมันแย่กว่านี้นะหมายถึง sentiment ตลาดออกข้างมานานมากกว่านี้นะครับ แต่แค่นั้นณขณะนี้เรามีปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัย โดยเฉพาะในเรื่องของตัว 4 year cycle ที่บ่งบอกว่า 500 วันหลังจาก halving มันจะดอยนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดที่หลายคน ออกไปแล้วในณขณะนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมจุดนี้ไม่แน่มันอาจจะไม่ใช่จุดจบ แต่มันอาจจะเป็นหลุมก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะเพื่อนๆว่าในณขณะนี้เราไม่ใช่เล่นกันแค่รายย่อยแบบตอนปี 2013 2017 หรือว่า 2021 แล้วนะฮะ ตอนนี้เรามีรายใหญ่อย่าง BlackRock ตอนนี้เรามีทรัมป์เข้ามาเล่น ตอนนี้เรามีสหรัฐอเมริกาเข้ามาเล่น ตอนนี้เรามี Wall Street มาแล้วฮะเรามีแบงก์ยักษ์ใหญ่ เรามี ETF ต่างๆ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เล่นกันแค่รายย่อยแบบก่อนๆแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน ดินแดนหมาป่านะครับ หรือว่า Land of Wolf เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้ว หรือว่ามันก็คงจะไม่หมูหมูเหมือนเมื่อก่อน แบบ Cycle 4 year รอบก่อนๆอยู่แล้วอะเพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปในณขณะนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า 4 year cycle เวลา halving เนาะ Bitcoin ที่ขุดมาได้เนี่ยมันก็จะลดลงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแต่ไอ้ลดลงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งช่วงหลังๆเนี่ยอัตราส่วนที่มันลดน้อยลงเนี่ยมันก็ เป็นสัดส่วนที่น้อยกว่ารอบ halving กันก่อนจากเดิม 50 เป็น 25 ส่วนต่างคือ 25 มันเยอะมากเนาะแต่ตรงนี้มันเหลือแค่ไม่เท่าไหร่แล้ว หรือว่าส่วนต่าง หลังจาก halving มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็ถ้า 4 year cycle มันจะ ผิดเพี้ยนไป ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไร เพื่อนๆจำช่วงเมื่อกลางปี 2021 ได้ไหมครับ ตอนนี้ราคาร่วงจาก 64,000 ลงไปเหลือ 29,000 หายไปครึ่งหนึ่งเนาะ ทุกคนก็บอกจบแล้วเหมือนกันนะครับ ตลาดวายแล้วนะฮะ เป็นยังไงครับ มันพุ่งกลับไปอีก 138% เนาะทำจุดสูงสุดใหม่ได้ที่ 69,000 เพื่อนๆ โดยที่คนคิดไม่ทันเลยนะฮะ หรือว่าอาจจะออกจากตลาดไปกลับมาดูอีกทีอ้าวมัน all time high ไปแล้วฮะ เพราะตอนนั้นเนี่ยคนก็หมดหวังกันแบบนี้นี่แหละฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะฟันธงอะไรได้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้ตลาดกระทิงจบแล้วหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่ ผมพูดถึงเสมอนะก็คือการแบ่งสรรปันส่วนพอร์ตต่างๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าโอเคแหละพอร์ตเทรดของเราอาจจะต้องพักไว้ก่อนก็ได้อันนี้สุดท้ายแล้วแต่พอร์ตโฮพอร์ตออมเนี่ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรแล้วก็เป็นสิ่งที่บิตคอยน์ก็พิสูจน์ตัวเองมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับอารมณ์มันก็จะเป็นเหมือนกับตลาดหุ้นสหรัฐเนาะที่เราสามารถที่จะถือมันผ่านวิกฤตต่างๆต่อให้เราเจอวิกฤตหลายวิกฤตนะผ่านไป10ปีผ่านไป20ปียังไงผลตอบแทนก็เฉลี่ย 7-8% อยู่ดีนับกลับไปตั้งแต่ตอนปี 1900 เพื่อนๆผ่านมา125ปี ไม่รู้ผ่านมากี่วิกฤตแล้วไม่รู้นะผมยังไม่เกิดนะฮะแต่หมายถึงว่าต่อให้ผ่านวิกฤตนู่นนั่นนี่มาเละเทะเนี่ย มันก็ 7-8% ต่อปีอยู่ดีฮะเฉลี่ยนะ บิตคอยน์ล่ะนะครับต่อให้มันเจอความวิปโยคต่อให้มันเจอ bear market จริงๆนะ ผมว่าถ้าคุณถือยาวถ้าคุณยังเชื่อมันถ้าคุณยังโฮไปเรื่อยๆ ผมว่ามันก็ยิ้มได้อยู่ดีแต่แค่เป็นสิ่งที่เราจะต้องทนถือมันไปให้ได้นั่นเองมันมีคำพูดหนึ่งของปีเตอร์ลินช์นะครับบอกว่าบาดแผลในใจของเขาเนี่ยคือการที่เขาเนี่ยขายหุ้นดีเร็วเกินไปคือความผิดพลาดที่แพงที่สุดในชีวิตนะฮะเพราะสุดท้ายแล้วความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการหาหุ้นที่ขึ้นเร็วครับ แต่เกิดจากการถือของดีให้นานพอนั่นเองนะฮะถึงขนาดวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับได้เอาประโยคนี้ไปใส่ใน รายงานผู้ถือหุ้นเบิร์กชัยเลยนะครับอย่าตัดดอกไม้แล้วกลับไปรดวัชพืชเพื่อนๆ เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หรือไม่ฮะหลายคนมองว่าจบแล้วซึ่งอาจจะจบจริงๆก็ได้แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราถือได้ให้นานพอถ้าเราถือของดีให้นานพอแบบที่ปีเตอร์ลินช์บอกเนี่ยบางทีความมั่งคั่ง อาจจะเกิดขึ้นจากการถือยาว มากกว่าการที่ไปหาหุ้นเร็วๆก็ได้ฮะและเรื่องนี้มันสอนอะไรให้กับเรานะครับมันสอนว่าในอดีตเนี่ยความกลัวของคนเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของโอกาสเสมอนะครับไอ้คำว่าคริปโตตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาและเดี๋ยวมันก็ไปนะครับไม่ว่ารอบนี้มันจะเด้งกลับเลยหรือแค่เขย่า ทำให้คนกลัวเล่นๆแต่อารมณ์ของคนเนี่ยตอนนี้มันชัดมากๆนะครับรายย่อยเริ่มท้อแล้วรายย่อยเริ่มเทแล้วความท้อแท้นี่แหละครับมันคือสิ่งที่รายใหญ่อย่าง BlackRock เขากำลังรออยู่ฮะ จำไว้นะครับเพื่อนๆก่อนที่พี่จะขายเพราะความกลัว ความกลัวของพี่อาจจะเป็นจังหวะซื้อของคนอื่นอยู่ก็ได้ก่อนที่เราจะเทขายมัน มีฝั่งหนึ่งที่พร้อมซื้ออยู่เสมอๆครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับหากชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็หากใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวสารคริปโตทองคำเศรษฐกิจอย่าลืมลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะแล้วก็ตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้วนะครับเครื่องมือที่ช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงมือคุณทุกวันยังไงอย่าลืมรีบสมัครก่อนหมด bull run ฮะเพียงเฉลี่ยวันละ20 กว่าบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปสมัครนะผมว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ประหยัดเวลากันอย่างมหาศาลเลยนะครับสำหรับคนที่เทรดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตก็อย่าลืมเข้าไปดูใน ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสุดท้าย ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ